พี่หมีสวัสดีครับก่อนรับชมวิดีโอรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ ต้องรีบหน่อยนะเฮียถ้าช้าเขาคงหนีออกนอกประเทศไปสักก่อนถึงยังไงเขาก็คือเสิงชงจุน บอกคนข้างล่างไปแล้วยังไงก็ต้องลองดูจะปล่อยมันหลุดมือไปอีกไม่ได้ เมื่อสิบปีก่อนคันนั้นมีรถบรรทุกขนาดใหญ่พุ่งชนเข้ารถของเราตรงแยก ขณะฉันตอบสนองเร็วมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ รถปลิวออกหลายทางทันที ไม่นานไฟก็ลุกไหม้ไปทั้งคัน ฉันโชคดีมากที่รอดมาได้แต่ต้องเห็นภรรยาตายไปต่อหน้าต่อตา สามเดือนเต็มๆที่นอนอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู และในตอนนั้นลูกน้องคนสนิทก็ได้เบาะแสบางอย่างมา คนก่อเหตุคือลูกน้องของพี่เหลยโยรองผู้จัดการแผนกรักษาความปลอดภัยของลุงฟางกูเสงเชินจุนแต่หลังจากนั้นเขาก็ได้หายตัวไป ฉันเลยขาดหลักฐานชี้ตัวทำได้แค่ยอมรับกันเกลี้ยกล่อมโดยคุณพ่อ สิบปีที่แล้วฉันต้องแกล้งทำเป็นลูกคนรวยๆบ้าๆเอาแต่ใจ วันที่จะหาเสงเชิงจุนเจอวันนี้ฉันก็ได้พบความจริง เท่าแก ยืนยันตัวตนเรียบร้อยที่อยู่ก็หาเจอแล้วครับ ดีดีมาก ไอ้น้องเฮียไปก่อน ครั้งนี้ฉันติดหนี้บุญคุณนายจริงๆต่อไปมีอะไรบอกได้เลยต่อจากนี้นายก็คือน้องชายแท้ๆของฉัน เพิ่งเริ่มใช้ชีวิตใหม่ได้แค่สองวันมีพี่น้องแท้ๆเพิ่มขึ้นอีกแล้วสองคนเมื่อวานหลู่วางเหนียนวันนี้ก็เหลืองเฉิน จะว่าไปแล้วก็จัดการธุระเรียบร้อยแล้วต้องรีบทวงเงินยี่สิบล้านแล้วก็ทวงสัญญาใจของเราก่อน หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ นี่กดวางสายใส่ฉันเหรอ ฉันประชุมอยู่ประชุมเช้าเลิกแล้วนี่อย่าบอกนะว่ายังโกรธอยู่ที่ฉันนำเงินยี่สิบล้านไปเติมเกมผู้หญิงบ้าๆนี่ช่างเถอะกลับบ้านดีกว่า ขนรถหรูมาเป็นขบวนเลยฮะเดี๋ยวนะนั่นมัน ชูชิงหญิงเหรอ ล้ำค่าและงดงามอันดับหนึ่งในตงให้ชูชิงหญิง เธอเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่ทิ้งความประทับใจไว้ให้ฉันอย่างลึกซึ้งในช่วงชีวิตที่ว่ายเวียนตายเกิดภายนอกภายในต่างกันลิบลับทั้งน่ารักอ่อนโยนเชื่อฟัง อุตส่าห์เจอแล้วจะให้ข้าได้อย่างไร ปิดหน้าต่างใส่เหรอน่ารักจริงๆพวกผู้หญิงมากเยอะ เวลาของเรามาถึงแล้วคุณใช่ไหมเพิ่งเคยเห็นตัวจริงครั้งแรกสวยกว่าในข่าวเยอะเลยนะครับ ได้เห็นชื่อไอดีของตัวเองในข้อความน่าตกใจมากใช่ไหมล่ะถึงยังไงก็เป็นความลับของเธอเลยนี่นะเธอน่าจะนัดฉันก่อนเองด้วยซ้ำเดานะเดา ตอบเร็วจัง พี่เขยฉันมีของจะให้รีบกลับนะไอหลิวรั่วไทย บ้านหลังนี้ข้างบนมีสามชั้นข้างล่างมีใต้ดินอีกชั้นหนึ่งหกร้อยตารางเมตรพร้อมสวนของพี่เขยล่ะ ของฉันเหรอ ก็เมื่อวานพี่เขยช่วยฉันไว้ตั้งครั้งใหญ่เลยนี่นะอีกอย่างพี่สาวของฉันก็ท้องแล้วจะให้อยู่ห้องเก่าๆแบบนั้นก็ไม่ได้คิดซะว่าน้องเขยให้ของขวัญรับแต่งงานใหม่ก็แล้วกันเอาบัตรประชาชนมาไหมต้องทำทะเบียน เออ เช้าวันต่อมาวันที่สิบเดือนกรกฎาคมมาหาใครคะคุณผู้หญิงประธานบริษัทของพวกคุณนะคะนัดไว้แล้ว ขอทราบนามสกุลด้วยค่ะฉันแซ่เถา เออไม่มีบันทึกไว้นะคะแปลกจังท่านประธานกำลังประชุมรอสักครู่นะคะเดี๋ยวฉันตรวจสอบให้ ขณะเดียวกันห้องประชุมอีกสิบสามวันก็จะถึงวันแถลงข่าวแล้วยังหาไม่ได้กันสักคนเลยเหรอเนี่ยเงียบเป็นป่าช้า และแบบนี้ฉันจะมีทีมงานไปเพื่ออะไร อะไร ใครน่ะถ้ามายิงเหรอรีบให้เธอขึ้นมาบนออฟฟิศเลย ไม่ใช่คนในบริษัทเชิญมาหรือว่าอูเฉิน สวัสดีค่ะคุณเถาขออภัยที่ต้อนรับล่าช้านะคะช่วงนี้ยุ่งจนหัวหมุนลืมบอกฟอร์มไปเลยค่ะเกรงใจเกินไปแล้วค่ะท่านประธานดีสวยจังเลยนะคะเหมาะสมกับคุณอู่ที่เป็นสามีอย่างกับกิ่งทองใบโยก เชิญนั่งค่ะจริงสิยังไม่ได้ถามคุณเถาเลย คุณกับตาคนนั้นรู้จักกันได้ยังไงล่ะคะฝีมืออูเฉินจริงๆด้วย เราไม่ได้รู้จักกันค่ะแต่ว่าเหลอฉิง daddy ของฉันสนิทสนมเป็นพี่น้องกับอูเฉินก็ไปหา daddy daddy ก็เลยสั่งให้ฉันมา daddy ของท่ามายิงเหลอเฉินลูกชายคนรองของตระกูลเหลอแห่งหงฝางกรุ๊ปสนิทสนมเป็นพี่น้องกับหูเฉินพี่น้องอะไร อ่าท่านประธานคะเราเร่งเรื่องสัญญากันหน่อยได้หรือเปล่าทีมงานของเขาเร่งมาสุดๆเลยนะคะ โทษทีค่ะไปเอาหนังสือสัญญากับปากกามาด้วยค่ะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะยินดีที่ร่วมมือกันนะคะประธานหรีค่ะยินดีมากเลยค่ะ เซ็นสัญญาแล้วและยอมรับหรือยังว่าคุณแพ้ นายรู้จักเหลอเฉินเหรอรู้จักตั้งแต่เมื่อไหร่ ถามเยอะจังผมขายข้อมูลนะเรื่องบางอย่างก็เป็นความลับไม่รู้หรอ อย่ามาทำเป็นเปลี่ยนเรื่องไปหน่อยเลย มาเร็ว ฉันหลีลั่วปิง ไม่ใช่คนดีแต่ปาก เอาจริงแฮะ โอเค ลุกขึ้นเถอะ พี่มีคนกำลังสืบเรื่องพี่เขยใช้เส้นสายใหญ่เลยด้วยผมเพิ่งได้ข่าวมาสดๆหืมใคร ตระกูลชูจินฟูกรุ๊ป